เงินไหลมาด่าง ลงทุนหลักร้อย กำไรหลักพัน ปลูกง่ายขายคล่อง
Wow.
ช่องนี้มีคำตอบ เงินไหลมาด่างนะคะ อันนี้ซื้อมาครั้งแรกเนี่ย สองใบเล็กๆเนี่ยฝั่งนี้นะคะเนี่ย สองใบเล็กๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ก็ จะให้เพื่อนๆดู ตัวอย่างการปลูกพืชแบบขี้เกียจ นะคะเนี่ย ไม่ได้เวอร์นะคะ เลี้ยงง่ายมาก ให้เทวดาดูแล นะคะ อันเนี้ย แค่ต้องการจะโชว์นะคะว่า ต้นไม้ต้นเนี้ย หรือ ต้นไม้จำพวกเนี้ยนะคะ ก็คือถ้าเราตั้งใจที่จะปลูกเพื่อ การค้าเนี่ย สามารถทำจำนวนได้ดี ปลูกง่ายขายคล่อง นะคะ เนี่ย อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ ทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะเงินไหลมาด่าง อ่า ซื้อมานะคะสองใบเนี่ย สองใบเนี่ยใบแรกใบที่สองเนี่ย ใบแรกนี่ด่างนิดๆนะคะด่างนิดๆเนี่ยดูใกล้ๆนะเพื่อนๆ สามร้อยบาท เลี้ยงมาประมาณสองเดือนนะคะ สองเดือนนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะ มาดูค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่อะไรเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลา นะคะ ก็ทำงานประจำด้วย ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย อ่า ก็ มีเวลาก็แบ่งมา ทำต้นไม้นะคะก็คือมันเป็นความชอบ นะคะถ้ามีเวลาเราก็ ทำเป็นงานอดิเรก นะคะ แต่ บางครั้งบางช่วง ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลเขาเต็มที่ นะคะ ก็ต้นนี้ก็เลย ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ก็ณ สองเดือนเนี่ยก็คืออยู่ใน ห้องอบ นะคะ ในตู้อบ ตู้อบชวนชมเอ่อตู้อบบอนสี นะคะก็ฝากบอนสีไว้เพราะไม่ค่อยมีเวลาดูแล นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าความพิเศษให้ฟังนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ซื้อมา หนึ่งข้อนะคะ มีสองใบ สามร้อยบาท ณ ตอนนี้ เราสามารถตัดข้อเข้ามาชำเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ได้สี่กระถางเลยนะคะ ได้สี่ข้อ ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ถ้าเราปลูก อ่า เนี่ย สี่ห้าข้อนะคะ ถ้าเราปลูก แล้วสามารถแบ่ง ได้ประมาณ ห้าข้อห้ากระถาง นะ คิดเล่นๆ กระถางละสามร้อยบาท สามห้าสิบห้า สองเดือนเนี่ย เราสามารถทำเงินได้ พันห้าร้อยบาทนะคะ ลงทุนแค่ สามร้อยบาท นะ ลงทุนแค่สามร้อยบาท อันนี้ นะคะ พูดในกรณีที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขานะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ ดูแลเอาใจใส่ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ นะคะ อย่างดี เขาอาจจะใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆ ก็สามารถทำเงินให้คุณได้ นะคะ อันนี้สองเดือนก็คือต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนะ เราก็สามารถทำเงินได้แล้ว ประมาณ พันห้าร้อย บาท นะคะ ก็ ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ แต่ณตอนนี้ตามต่างจังหวัดเนี่ย ราคาอยู่ประมาณเนี้ย นะคะ ถ้าสวยกว่านี้หน่อยนะคะ สวยกว่านี้หน่อย ต้นก็จะกระโดดไปอยู่ประมาณ เอ่อ กระถางหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ หรือสี่ร้อย สี่ถึงห้าร้อยเนี่ย ทำเงินได้เลย นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เทคนิคนะคะ ในการ ทำเงินนะคะ โดยการลงทุนแค่สามร้อยบาท นะ แต่ถ้าเรามี เอ่อ แม่พันธุ์หรือต้นแม่เนี่ยนะคะ สัก อ่ะ ห้าต้น ห้าสามสิบห้า ลงทุน ลงทุน พันห้าร้อย บาท เราก็จะต่อยอดได้เลย เยอะๆนะคะ อันเนี้ย มูลค่านี่ มหาศาลเลยนะคะ ถึงแม้ราคาเขาจะไม่ค่อยแพง นะคะ แต่ถ้าต้นใหญ่ๆเนี่ยก็ ราคาก็พอสมควรนะคะ กระโดดไปถ้าลายสวยๆหน่อยนะคะ ด่างสวยๆหน่อย ก็จะราคาแพงขึ้น นะคะ แล้วแต่ ความสวยงามของ ลายนะคะ ของความด่าง ก็ วันนี้ก็มีเทคนิคนะคะ เล็กๆน้อยๆในการ สร้างรายได้ หรือสร้าง รายได้เสริมให้กับครอบครัวให้กับตัวเรานะคะ ก็ใช้เวลาสัก ประมาณ วันละครึ่งชั่วโมง หรือวันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ มาปลูกต้นไม้ นะคะ เพื่อ สร้างรายได้ไม้ฟอกอากาศนะคะปลูกเอาไว้เพื่อ เอ่อชื่นชมนะคะ เป็นงานอดิเรกของเรา ค่ะ วันนี้ ก็ มี คลิปดีๆ มีสาระมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้พบเจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย